สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ LOOKNAM ก็จะมาให้ดูว่าเวลาที่ LOOKNAM ไปถ่ายรายการหรือว่าไปออกงานจะไปไหนก็แล้วแต่เนี่ยส่วนมากนะคะ ก็จะแต่งหน้าทำผมเอง เพราะว่ารู้สึกว่าแบบทรงมันแบบของเราต้องเป็นแบบนี้นะคะอันนี้ก็ที่ LOOKNAM ไปถ่ายรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงมานะคะ ใครได้ดูบ้างหรือเปล่า ถ้ายังไม่ได้ดูก็ไปดูย้อนหลังได้นะคะนะมีลงคลิปไว้ให้บ้างแล้วแหละอะมาดูกันเลยดีกว่านะคะ ไม่ยากเลยจริงๆ คือถ้าคุณทำไปแล้วไม่ว่าจะทรงไหนเนี่ยก็สามารถทำได้เองที่บ้านง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องไปร้านเสริมสวย ไม่ต้องไปเสียตังค์ให้กับที่ร้านทีทีเอ่อทีนึงแบบอย่างต่ำก็แบบ แปดสิบ บาท แต่อย่างเวลา LOOKNAM ไปนะคะ ก็จะเข้าที่ห้างสรรพสินค้าส่วนใหญ่นะคะ ก็จะราคาประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท และอีกอย่างคือไดร์ไม่ได้ไดร์แบบที่น้ำต้องการบางคนใช้เป็นแบบที่ม้วนหนีบๆผมอย่างเงี้ยมันซึ่งมันทำให้ผมเสียมากกว่าตัวนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบพอมันใช้เป็นที่ม้วนแกนหนีบมันมันก็จะชี้โดชี้เดะซึ่งน้ำจะไม่ชอบนะจะชอบให้มันเป็นแบบว่า volume พองๆนะคะ ซึ่งมันจะทำให้หัวเราอะจากที่ดูแบนๆเนี่ย ดูแบบเออหัวพองดีจังเลยอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะก็ทำนะคะไม่ยากเลยคือแบ่งเป็นชั้นๆแล้วก็ใช้ไดร์นะคะ คือตัวเนี้ยก็เป็นตัวเซตไดร์เก้าหัวพูดเลยว่าคุ้มมากแต่จริงๆน้ำใช้อ่ะอยู่ไม่กี่หัวหรอกอันที่เหลือคือเหมือนประมาณว่าใช้บ้างไม่ใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือใช้หลักๆให้ดูเหมือนกันนะคะอ่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็ค่อยๆไดร์ไปอย่างที่บอกว่าไดร์ตัวนี้เนี่ยหลายคนถามว่าเอ๊ะไดร์ไปแล้วผมจะเสียหรือเปล่าไอ้ตัวที่มันเป็นแกนหนีบร้อนๆจะเสียมากกว่า อาจจะแบบว่าแกนหนีบร้อนแบบนั้นผมมันโดนกับตัวแกนหนีบความร้อนโดยตรงเลยอาจจะเสียแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ตัวนี้นะคะ อาจจะโดนที่เส้นผมของเราเนี่ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์เห็นไหมนะจะมีการแบบว่ามันจะเป็นลมไดร์นะคะมันจะเป็นลมออกมาซึ่งไม่ใช่แกนร้อนนะอันนี้นะอ่ะลองดูได้ซึ่งทำไม่ยากเลยพอมันชินมือคุ้นมือแล้วอ่ะมันก็จะออกมาแบบว่าทรงสวยมี volume ดูพองๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมเสียหรือไม่เสียเนี่ยอยู่ที่เราดูแลรักษาผมค่ะดูหัว LOOKNAM สิเดี๋ยวก็สีแดงเดี๋ยวก็ลงสีอีกแล้วนะคะทำสีตลอดเวลาเลยทีเดียว อ่ะพอได้ทั้งหัวเสร็จนะคะ ก็มาย้ำตรงด้านหน้านิดนึงนะคะ จัดช่อแบบว่าอันนี้คือต้องม้วนออกผมมันจะได้ดูแบบว่าสะบัดออกนะคะพอเราทำเป็นอยากจะสะบัดเข้าสะบัดออก จะเอาโคจะลอนแค่ไหนผมสั้นผมยาวเนี่ยสามารถทำได้ประหยัดเงินอีกตั้งหลายร้อยบาทเลยนะ สามารถเอาไปซื้ออาหารอร่อยๆทานได้เลย แต่ถ้ากินเสร็จปุ๊บเราต้องใช้สเปรย์ลดสลายไขมันด้วย <laughs> อ่ะอย่าลืมนะคะ เน้นในเรื่องของตรงด้านหลังมันจะได้ดูแบบว่าหัวทุยๆนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ทำไม่ยากเลยนะ อ่ะพอใกล้เสร็จแล้วนะคะ ก็มาย้ำๆที่ช่อเดิมๆอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือใครที่ซื้อกับ LOOKNAM นะ ต้องไลน์มาที่ LOOKNAM สโตร์เท่านั้น แล้วก็ ไอ จี ไอ จี LOOKNAM ช็อปนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันมีมิจฉาชีพที่แอบอ้างในการใช้คลิปใช้รูปของ LOOKNAM เนี่ยไปใช้แล้วก็ไม่ส่งของให้ทำให้มีคนมาด่าซึ่งน้ำแบบเสียความรู้สึกมาก และของน้ำนะคะก็มีรับประกันให้อีกด้วยนะคะ เปลี่ยนของใหม่คืนให้บางคนเนี่ยเอาของไปซ่อมนะ ไม่ได้ไม่ได้ต้องสั่งที่ไลน์ LOOKNAM สโตร์เท่านั้นนะจ๊ะ เป็นไงบ้างคะ สวยไหมเอ่ย อยากจะบอกว่าสามารถทำได้ทั้งผมสั้นและผมยาวเลยนะคะ เปลี่ยนผมเสียๆที่ชี้ฟูเนี่ยทำให้เป็นผมที่ดูสุขภาพดีแล้วก็มีวอลลุ่มอีกต่างหากนะคะหนึ่งเซตเนี่ยก็จะได้ทั้งกล่องนี้เลยนะคะ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทจากราคา หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท แล้วก็ใครที่สั่งตอนนี้นะคะลูกนันจะฟรี อี เอ็ม เอส ให้เลย
มาละ ดูกว่าจะ ออก กว่าจะออกแต่ละรอบได้นะคะ เป็นผู้หญิงเราก็ต้องแต่งหน้าทำผมแต่งตัวนิดนึงฝากด้วยนะคะสำหรับใครอยากมีตา ปิ๊งปิ๊งแบบนี้ต้อง Fairy Wing นะคะ ซื้อสองแถมหนึ่งนะจ๊ะ กล่องละสองร้อยห้าสิบบาทนะ มีห้าคู่ก็ ตกห้าร้อยบาท ได้สามกล่องก็เฉลี่ยกล่องละหนึ่งร้อยหกสิบหกบาทเองงอ อย่าลืมมาอุดหนุนกันได้นะคะ ไปละ